สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้กลับมาเจอกันกับงานเสื้อกีฬา เสื้อทีมบอล เสื้อฟุตบอล เสื้อพิมพ์ลาย เสื้อทีม เสื้อแก๊ง เสื้อกลุ่มนะคะ เรียกว่าเสื้ออะไรก็ได้ เรารับผลิตทั้งหมดเลยสำหรับวันนี้เป็นงานเสื้อคอกลมนะคะ สีแดงขาว สีสวยมากนะคะ เสื้อไม่แดงไม่มีแรงเดินนั่นเอง <laughs> มาจากทีมงานของมาวินนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ว่าคำว่ามาวินอยู่ตรงไหน ถ้ามองแบบนี้มองไม่เห็นแน่นอน แต่ถ้าเข้าไปใกล้ๆแล้วเดี๋ยวจะเห็นกันนะคะสำหรับลายเสื้อนะคะ ความพิเศษให้ดู ลวดลายเพิ่มเติมก่อนที่จะเข้าไปใกล้ๆ ก็คือตรงตำแหน่งด้านข้างตัวเสื้อนะคะ นี่ตรงนี้เลยค่ะ ด้านข้างตรงนี้นะคะ เขาจะมีการเล่นลายกราฟิกเป็นสีแดง ก็คือเหมือนเป็นตัวหกเหลี่ยมนะคะ อยู่ด้านข้างลำตัว ส่วนแขนเสื้อนะคะ ที่เป็นสีแดงก็จะมีการเล่นลายหกเหลี่ยมเป็นสีขาวนะคะ ก็เลยทำให้ลายเสื้อดูเท่มากๆเลย เดี๋ยวจะเข้าไปดูใกล้ๆนะคะ ว่าตัวนี้ค่ะ กราฟิกสวยทั้งตัวเลย คมชัดทั้งตัวเลยค่ะ มาดูนะคะคำว่ามาวินนาวิน นาวิน อ๋อขอโทษ ขอโทษนะคะ ไม่ใช่มาวินนะคะ มาวินหมายความว่าไปเตะบอลแล้วมาวินแน่ๆ แต่ว่าชื่อทีมจริงๆ คือชื่อทีมนาวินนะคะ นาวินอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวหนังสือเล็กมาก เล็กกว่านิ้วก้อยอีกนะคะ เล็กเล็กมากๆนะคะ ก็แต่งานจริงก็คือสวยคมแล้วก็ชัดนะคะ ที่ให้ดูใกล้ๆนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นว่างานจริงที่ลูกค้าได้กับงานกราฟิกที่ลูกค้าได้นะคะ สวยเหมือนกันแน่นอนค่ะ โลโก้ทีมของทีมนาวินนะคะ ก็ โลโก้เขาสวยอยู่แล้ว พอวางลงบนเสื้อนะคะ ก็เลยยิ่งทำให้เด่นมากขึ้น เพราะว่ามันเหมือนเป็นเครื่องหมายบวกอยู่ตรงที่หน้าอกตรงโลโก้ตรงนี้นะคะ ก็เลยทำให้เด่นมากๆเลยสำหรับสีแดง แล้วก็สีแดงนะคะ เขาไม่ได้แดงแดงเดียวทั้งตัว แต่มันเป็นการมีการไล่เฉดสีสีแดง ก็เลยทำให้เสื้อดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ส่วนสีขาวนะคะ สีขาวก็มีการไล่สีเช่นกันนะคะ ก็เลยทำให้ทั้งสีแดงและสีขาวยิ่งโดดเด่นมากขึ้นเลยค่ะ สวยมากนะคะ สีจริงสวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ให้ดูแบบเต็มๆ อันนี้คืองานด้านหน้านะคะ ทั้งเบอร์ 4 และเบอร์ 5 เหมือนกันหมดเลย ทุกอย่างเหมือนกันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกไซส์ได้ ใส่ชื่อทีมได้ ใส่เบอร์นักเตะได้ เบอร์ 4 ก็อาจจะเป็นไซส์ 1 เบอร์ 5 เป็นไซส์ 1 เบอร์อื่นเป็นไซส์ 1 ใส่ชื่อเจ้าของเสื้อก็ได้นะคะ อันนี้คืองานด้านหน้าของตัวเสื้อนะคะ งานจริงสวยมากนะคะ ลายนี้เป็นลายใหม่ด้วย 1 ใน 200 กว่าลายของเรา ตอนนี้น่าจะเกือบๆ 300 ลายแล้ว สำหรับใครที่อยากได้เสื้อลายใหม่ๆ ไม่ซ้ำใคร สีไม่ซ้ำใครนะคะ ทักมาได้เลย เดี๋ยวส่งแบบเสื้อแบบตัวอย่างที่เราขึ้นงานเอาไว้ให้ดูนะคะ แล้วก็ลองดูว่าอยากปรับแก้ตรงไหนนะคะ เหมือนของทีมนาวินนี่นะคะ เขาก็ใส่โลโก้มา ใส่โลโก้เข้ามานะคะ แขนด้านหนึ่งนะคะ เป็นโลโก้ของสนามศุภเรานั่นเอง ฝั่งนี้นะคะ คือโลโก้ร้านของสนามศุภเราขอบคุณมากๆเลยนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งพี่เขาใส่อะไรนะ เดี๋ยวลองดูหน่อย ฮุนไดหรือเปล่า น่าจะเป็นโลโก้ของฮุนไดนะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยค่ะว่าชอบแบบไหนนะคะ ด้านหน้าสวยจริงค่ะ ให้ดูแขนเสื้อด้วย แขนเสื้อมี2ฝั่งนะคะ แขนเสื้อมีทั้งฝั่งสีขาวกับฝั่งสีแดง ฝั่งสีแดงจะมีลายหกเหลี่ยมที่เป็นสีขาวนะคะ ส่วนฝั่งสีขาวฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีลายหกเหลี่ยมที่เป็นเส้นๆสีแดง แล้วก็ตัวกราฟิกเสื้อที่เป็นสีพื้นสีขาวนะคะ เขาจะมีเหมือน เป็นสีโทนเทาอ่อนๆนะคะ มันก็เลยทำให้ลายเสื้อทั้งตัวค่ะ เท่มากๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็ที่เป็นเหมือนบอกว่าเป็นเครื่องหมายบวกเนี่ย ยาวลงมาเส้นเนี้ยค่ะ ก็สวยมากเลย เป็นการไล่โทนสีนะคะ ไล่สีหมดเลยสวยมากๆ สำหรับใครที่ชอบโทนเท่ๆนะคะ ขาวใส่สะอาดสบายตาสีพระเอกหน่อยสีขาวนะคะ ก็ดูลายนี้ได้เลย ลายนี้สวยมากเลยค่ะ เพราะว่ากราฟิกสวยอยู่แล้วนะคะ แล้วก็แค่เปลี่ยนสีเสื้อเท่านั้นเองว่าอาจจะเป็นเขียวแดงเหลืองส้มม่วงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ ด้านหลังใส่ชื่อได้นะคะ จะใส่ชื่อเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ซักได้รีดได้ไม่ต้องกังวลว่างานจะหลุดจะลอกนะคะ เพราะว่างานที่พิมพ์เข้าไปลงบนเสื้อนะคะ ก็อยู่ยาวเลยค่ะ จนกว่าเสื้อจะขาดได้เลย <laughs> ด้านหลังนะคะ เป็นเบอร์นักเตะอย่างตัวนี้นะคะ เป็นของคุณซีเบอร์ 14 ค่ะ แล้วก็จะมีข้อความมีสปอนเซอร์นะคะ สามารถใส่ได้เลย อันนี้คือกราฟิกที่เห็นทั้งตัว แบบ pattern นะคะ ที่ลูกค้าได้ไปนะคะ เป็นแบบไหนงานจริงเป็นแบบนั้นเลยสวยมากๆเลยเนี่ยค่ะ ตัวเบอร์นะคะ เบอร์ก็เบอร์ 14 ก็สวยคมชัด ชื่อคุณซีก็สวยคมชัด ชัดทั้งตัวแน่นอนค่ะ ลูกค้าได้ไปรับรองว่าสวยถูกใจ เพิ่มเติมให้นะคะ เดี๋ยวให้ดู เพิ่มเติมให้คืองานของ เดี๋ยวต้องซูมนิดนึงนะคะ งานของ งานเย็บ มาดูงานเย็บใกล้ๆ ให้ดูนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้คือตะเข็บงานเย็บ แต่ด้วยเขาเป็นสีขาวก็เลยจะมองไม่เห็น <laughs> ตะเข็บงานเย็บจะเป็นตะเข็บแบบ2ชั้นนะคะ เนี่ย อันนี้คือเราเข้ามาใกล้มากๆนะคะ ใกล้ขนาดนี้ยังมองเห็นโลโก้ว่าทีมนาวินนะคะ ชัดมากนะคะ ชัดมากๆ โลโก้เขาสวยมากเนี่ยค่ะ เป็นเหมือน เป็นรูปหน้ากากใช่ไหมคะ คนพ่นอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ พ่นกราฟฟิตี้เหรอ หรือพ่นสีพ่นอะไรอันเนี้ยค่ะ อันเนี้ยสวยมากเลยค่ะ โลโก้เขาอะค่ะ เพราะว่าโลโก้เขามันจะมีสี หลายมิติอะค่ะ แล้วก็เล่นขอบด้วยเหมือนออกจะเป็นสีส้มเหลืองอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้งานโลโก้สวยมากๆนะคะ อ่ะ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้อาจจะพอเห็นชัดหน่อยนะคะ มองเห็นไหมเอ่ย ตะเข็บฝั่งนี้นะคะ ตะเข็บฝั่งนี้ก็จะพอเห็นชัดหน่อยว่า ตะเข็บงานเสื้อของลูกค้านะคะ จะเป็นตะเข็บแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้ไม่ต้องกังวล เผื่อ เพื่อนทีมฝั่งตรงข้ามวิ่งมาแย่งบอลนะ วิ่งมาแย่งบอลฉีกเสื้ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ตะเข็บ2ชั้นเอาฉีกไปเลยมาไม่หลุดไม่ขาดแน่นอนนะคะ สบายใจได้ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้งานเสื้อแบบนี้นะคะ ก็ลองสั่งเข้ามาได้ค่ะ หรือลองมาดูภาพตอนที่ทีมนาวินส่งมาให้ตอนที่ใส่รวมกันแล้วนะคะ ไว้ใส่รวมทีมกันแล้วไงก็ฝากเก็บภาพมาฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ